ทีมชาติไทยยุคใหม่ หก กำลังหลัก ดาวรุ่งที่ต้องจับตา ทีมชาติไทยกำลังเข้าสู่ยุคใหม่ วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จัก หก ดาวรุ่ง ที่มีโอกาสเป็นกำลังหลักของช้างศึกในอนาคต เริ่มที่ศุภณัฏฐ์เหมือนตา ปีกความเร็วจัดของไทย อายุแค่ ยี่สิบสอง ปี แต่ลงเล่นทีมชาติชุดใหญ่มาแล้วหลายเกม มีทั้งประสบการณ์ในยุโรป โดยเทคนิคเฉียบลั่น และการจบสกอร์เฉียบคม ศุภณัฏฐ์คืออนาคตของเกมรุกไทย โจนาธานเข็มดี เซนเตอร์แบ็กตัวกลางที่ไทยขาดมาเนิ่นนาน โดยรูปร่างสูงใหญ่ อ่านเกมดี และเล่นลูกกลางอากาศโดดเด่น เข็มดีคือแกนหลักแนวรับในอนาคตของช้างศึก สุภโชคสารชาติ มิดฟิลด์ตัวสร้างสรรค์เกม ที่เล่นต่างประเทศทำให้วินัยดี และอ่านเกมเฉียบ เขาคือตัวปั้นเกมหมายเลขหนึ่งของไทย พาทริก กุสตาฟสัน ที่โด่งดังจากอาเซียนคัพ กองหน้าร่างยักษ์ที่ไทยรอคอยมานาน เล่นดุดัน ยิงประตูได้สม่ำเสมอ และสามารถเป็นตัวเป้าหมายของเกมรุกไทยได้ในอนาคต ธีรกินจันทราช ตัวตัดเกมแดนกลาง อ่านเกมดี ตัดบอลแม่น และคุมจังหวะเกมได้เยี่ยม เขาคือหัวใจแดนกลางไทยยุคใหม่ จูดสุนซับเบล ดาวรุ่งลูกครึ่งอังกฤษไทย สูง หนึ่งจุดแปดสี่ เมตร เพิ่งติดทีมชาติเพียงนัดเดียว ถึงแม้นัดแรกยังยิงไม่ได้ แต่ความสามารถเล่นได้ทั้งยิงและเชื่อมเกม ผ่านระบบอะคาเดมี่เชลซี ถือเป็นความหวังใหม่ของแนวรุกไทย นี่คือ หก นักเตะดาวรุ่งที่มีโอกาสเป็นกำลังหลักของทีมชาติไทยในอีก สามถึงห้า ปีข้างหน้า จับตาพวกเขาให้ดี เพราะนี่คืออนาคตของช้างศึก